โควิดสายพันธุ์ใหม่เป็นอย่างไร น่ากังวลไหม ช่วงนี้หมอได้รับคำถามจากหลายคนเลยค่ะ บางคนก็ถามว่าได้ยินชื่อสายพันธุ์ใหม่อีกแล้ว XEC คืออะไร แล้วสายพันธุ์เดิมที่เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้คือ JN1 ยังระบาดอยู่ไหม หมอเข้าใจเลยค่ะว่าหลายๆ คนก็อาจจะรู้สึกไม่แน่ใจ บางคนก็อาจจะมีความกังวลค่ะ วันนี้หมอขอมาเล่าให้ฟังง่ายๆว่าโควิดกลายพันธุ์คืออะไร และเราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไร การกลายพันธุ์ของโควิดเป็นเรื่องปกติไหม การกลายพันธุ์ของไวรัสโควิดเป็นเรื่องปกติตามธรรมชาติค่ะ ไวรัสโควิดเขาจะมีความสามารถในการกลายพันธุ์ได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วค่ะ เวลาเขาแพร่กระจายตัวจากคนนึงไปยังอีกคนนึง เขาจะมีการคัดลอกตัวเองค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในตัวของเขา ซึ่งเราก็เรียกว่าการกลายพันธุ์นั่นเองค่ะ แล้วการกลายพันธุ์แบบนี้น่ากลัวไหม หมออยากจะชวนให้ทุกคนลองมองดูค่ะว่าไวรัสชนิดนี้ก็เหมือนสิ่งมีชีวิตเล็กๆชนิดหนึ่งที่พยายามจะเอาตัวรอด เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะแพร่กระจายได้เร็วขึ้น หลบภูมิคุ้มกันได้เก่งขึ้น อาจจะแค่เพื่อต้องการให้อยู่รอดในธรรมชาติมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญก็คือเราควรจะพยายามดูแลและก็ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงและปลอดภัยค่ะ และตอนนี้มีสายพันธุ์ไหนที่ควรจะรู้จักบ้าง ในเดือนพฤษภาคมปี 2568 หมอขอแนะนำให้รู้จักกับ 2 สายพันธุ์ที่พบได้บ่อยขึ้นค่ะ สายพันธุ์แรกก็คือสายพันธุ์ JN1 อีกสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ XEC ค่ะ ทั้งคู่ยังอยู่ในกลุ่มโอไมครอนนะคะ สายพันธุ์ XEC จะมีการแพร่กระจายเชื้อแล้วก็หลบภูมิคุ้มกันได้เก่งกว่า JN1 ค่ะ โดยสรุปโควิดยังเป็นไวรัสที่มีการกลายพันธุ์อยู่เรื่อยๆตามธรรมชาติค่ะ ในปัจจุบันสายพันธุ์ที่ระบาดยังไม่พบว่าก่อให้เกิดความรุนแรงมากกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ในคนทั่วไป ยังคงต้องระวังในกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มที่มีโอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจากการติดเชื้อโควิดค่ะ มาตรการการป้องกันก็ยังเหมือนเดิม ก็คือควรจะใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ถ้ามีอาการสงสัยว่าเป็นโควิด หมอแนะนำให้ตรวจ ATK และรีบพบแพทย์โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงค่ะ